โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม PREWERTH นะครับวันนี้เราก็อยู่เกม Asenal นั่นเองครับผมซึ่ง ผมเนี่ยอยู่ดีๆก็รู้สึกอยากเล่น map นี้ขึ้นมานะก็เลยกดเข้ามาดูนะผมว่ามันจะสนุกเหมือนเดิมไหมนะแล้วมันจะมีโปรไหม วันนี้เราก็มา เล่นคนเดียวอีกแล้วนะครับก็ <laughs> เล่นคนเดียวตลอดนะไม่มีเพื่อนเล่นนะก็โอเค วันนี้เราก็จะมาโชว์เทพกันนะครับเป็นไง ยิงเข้าตัวไป2ตัวครับผมได้ assist ไปนะครับอีกตัวหนึ่งโอเคได้อยู่นะครับ เป็นโหมดแบบ random นะครับก็คือ เวลาเราตายเนี่ยมันจะสุ่มปืนมาให้เราอันหนึ่งนะครับ ก็อาจจะ ใช้ยากนิดนึงปืนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้โอเคโอ้โหผมตายเลย มา รู้สึกว่าตอนนี้ผมจะได้ MP5 มาว่ะ ก็ ถามว่าปืนที่ผมถนัดไหมผมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่มันรัวดีนะครับ เห็นไหมมันรัวมาก มันก็แบบ แต่ผมไม่ชอบตรงที่มันยิงระยะไกลไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่า มันเป็นปืนแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันเป็น SMG นะครับผม Semi Auto นะครับ ก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยบินเลยบินโอ้โหกลางอากาศก็มาว่ะแต่ไม่ตายว่ะโอ้โหโหปืนนี้ บอกเลยว่า มันยิงดีอยู่นะมันเป็นปืนแก๊สอะ ก็แต่มันแบบไม่รัวเท่าไหร่ แต่ทำไม โอ้โห RPG เต็มตัวเลยโอ้โหเลือดเหลือ1เองนะครับก็ โอ้โหได้ปืนทองจบละ ลูกกระสุนก็น้อยนะครับ โอเคโดนไป1นะครับ ก็ลูกกระสุนหมดแล้วอะไรครับเนี่ย หมดไวจัดอะ โอเค ฟันน้องครับผม แล้วก็หลบโอ้โหสเต็ปนี้ได้มาได้ยังไงเนี่ยโอ้โหโหดเกิน ก็ <laughs> ยิงได้เฉย ก็ผมจะพูดอะไรวะผมจำไม่ได้ เข้าหลังครับผม เป็นไง <laughs> ยังโหดอะ เฮ้ยไม่โดน มาดิมาดิ อุ้ยไม่โดนอีก เรียบร้อยครับผม ขอได้ปืนดีๆแล้วกันโอ้โห <laughs> เรียบร้อยครับผม เพราะตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วอันดับ3โอ้โหได้พิซซ่า โอ้แต่ละปืนนี่คือแบบ ความยากนี่ระดับ สุดยอด นี่เป็นไง แต่มันก็ยังดีกว่า ปืนเมื่อกี้แล้ววะ ใช่ไหมวะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค พิซซ่าครับผมแจกไปเป็นไงเต็มหน้าไปเลย เต็มหน้าไปดิครับมาดิโห <laughs> ขนาดแบบไม่ได้เล่นนานนะเนี่ยดูดิฝีมือผมยังอยู่นะครับเฮ้ย เป็นปืนอูซี่นะครับผมเป็นปืนอูซี่ อูซี่นี่ก็เป็นอะไรที่ผมชอบอีกนะ แต่ไม่ใช่เกมนี้นะ <laughs> เป็นเกมยิงปืนอื่นเนี่ยอูซี่นี่บอกเลยว่า ผมชอบอยู่นะ เพราะว่ามันยิงรัวดีแล้วแบบ ระยะหวังผลมันได้อะ มันใช้ได้อะลูกกระสุนมันกระจายดีนะครับ
Thing to go through his head was.
เฮ้ยเข้าหัวปะ โอเค คือผมทำคลิปแบบอะไร ตั้งชื่อคลิปว่าแจกโปรแจกอะไรนะผมคือคนดูเยอะมากนะผมก็ อันคลิปพวกนั้นผมจะเป็นการทดสอบว่าจะมีคนเล่นโปรเยอะขนาดไหนนะครับ จะมีคนอยากเล่นโปรเยอะไหมนะครับ ก็
Damage, that's
อันนั้นคือผมไม่ได้แจกจริงนะ คือผมไม่ได้แจกจริงนะครับ เป็นการที่ ทดสอบว่าเขาอยากเล่นโปรเยอะไหมนะ ซึ่งผมก็จะทดสอบอีกนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นคลิปนี้นี่แหละ <laughs> ก็ ผมว่าเอาใส่คลิปอื่นหรือคลิปนี้ดีวะทุกคน งั้นผมเอาใส่คลิปอื่นแล้วกัน คลิปนี้เอาเป็นว่าเล่นกันชิวๆแล้วกันนะผม ส่วน คลิปหน้าหรือคลิปไหนเนี่ยแหละที่ผมจะลงเกี่ยวกับ แจกโปร Asenal นะผม แต่ผมไม่ได้แจกจริงนะ ก็ผมจะทดสอบดูว่าจะมีคนอยากเล่นโปรเยอะไหมนะครับ ผมก็
Be here.
เขาบอกก่อนเลยนะครับว่าผมไม่ชอบโปรนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบโกงผู้เล่นคนอื่น เอาเปรียบนะ มันเป็นการเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่น นะครับ ผมก็ไม่ชอบเท่าไหร่ ผมแนะนำให้เล่นด้วยฝีมือตัวเองดีที่สุดนะครับ ผมก็ฝึกฝนนะครับ กว่าจะแม่นขนาดนี้ กว่าจะเทพขนาดนี้ก็ ใช้เวลาฝึกฝนนานนะครับ สังเกตว่าเลเวลใน Asenal ผมเนี่ยก็เยอะนะ เพราะว่า ผมเล่นเยอะนะครับ ผมฝึกฝนเยอะนั่นเองนะครับ ก็ผมจะได้เป็นแบบ ก็ผมจะยิงแม่นขนาดนี้นะ แต่ตอนนี้คือ ฝีมือหายไปไหนหมดวะคือ ก็ ถึงผมจะโหดนะ แต่มันก็มีคนโหดกว่าอยู่ดีแหละก็ฝึกไปนะผม คุณอาจจะสักวันหนึ่งคุณอาจจะโหดกว่าผมก็ได้ เพราะว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับ ก็ ใครที่กำลังฝึกอยู่ก็สู้ๆนะครับผม อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ โอเค โอ้โห เข้าหัวไปเมื่อกี้ 96 เลยว่ะ โอ้โห ปืนลูกซองนี้แบบ แรงจัด ตอนนี้เป็นโหมด standard นะครับ ก็เป็นปกตินะครับ ก็ใครได้มีดทองก่อนก็ฟันก็ชนะนะครับ โอ้ย ปืนพกนี้ทำไมมันยิงยากจังวะ G21 เข้าหัวไปครับ ผมพยายามนะครับ ยิงหัวนะครับ สังเกตว่าผมพยายามยิงหัว ก็ใครที่ฝึกอยู่ก็พยายามยิงหัวไว้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เราจะได้เปรียบนะผม ถ้าเราบวกใกล้ๆเนี่ย แลกลูกกระสุนกันเนี่ย ถ้าคุณยิงตัวกับเขายิงหัวเนี่ย แน่นอนครับผมว่ายิงหัวยังไงก็ ตายก่อนอยู่แล้วนะครับ
Missing in action.
ก็พยายามยิงหัวนะครับ ฝึกไปครับผม ถึงมันจะไม่โดนบ้าง หรือโดนบ้างก็
Missing in
ฝึกไปเรื่อยๆครับผม ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ผมก็ฝึกเหมือนกัน นะครับ ยิงไป ปกตินี่ผมก็เล่นเกมแนวนี้อยู่แล้วนะก็ อาจจะฝีมือผมก็อาจจะมีจากเกมอื่นมั่งนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเกี่ยวกับเกมอะไรที่จุดประกายให้ผมแบบ อยากเป็นนัก cast เกมอะไรประมาณนี้อยาก cast เกมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ
He's gonna have a closed casket funeral.
พูด ในบ่นให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเค แต่ตอนนี้เราอยู่กับ Asenal ไปก่อนนะครับ นี่มา ซึ่ง map นี้ผมรู้สึกคิดถึงมันมากนะผมคืออยู่ดีๆผมก็รู้สึกอยากเล่นนะคือ ไม่ได้เล่นนานอ่ะก็ อยากเล่นอ่ะอยากกลับมาเล่นอ่ะ
He's gonna have a closed casket funeral.
คือ มันเป็น map ที่สนุกนะผม แต่มันไม่สนุกตรงที่มันมีโปรเข้ามานะครับคือ
I hope he's wearing dog tags.
ถ้ามี โปรนี่ผมแบบ จะเลิกเล่นเลยนะคือมัน รู้สึกแบบเฮ้ยกีตาร์แบบปืนใหม่นี่ว่ะ คือมันรู้สึกแบบเขา เอาเปรียบเราอะเราสู้ไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากเล่นใช่ไหมมันน่าเบื่อนะครับสำหรับ ใครที่เล่นโปรนะครับ โอเค มาดิ คือ ช่วงนี้ก็คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยออกนะครับกำลังทำ Minecraft 100 วันอยู่นะครับซึ่งมันใช้เวลาอัดนานมากนะผมก็ตอนนี้ดองมาไว้3 วันแล้วก็ยังอัดไม่เสร็จนะครับ ดองคลิป นะผมดองคอนเทนต์ไว้นะครับยังอัดไม่เสร็จเลยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมว่าผมจะทำมันสำเร็จหรือไม่ บางทีก็อาจไม่ได้แบบ ลงจริงๆนะเพราะว่า
I hope he's wearing dog.
มันยาวอ่ะมันกว่าจะทำเสร็จนะผมเป็น คนขี้เกียจไง
Looks like he's gonna have a closed casket funeral.
ผมก็เลยแบบมันอาจจะไม่สำเร็จก็ได้สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ นะก็ อะไรวะผมจะพูดอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันแต่คลิปนี้จะเป็นคลิปยาวๆนะครับก็ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรมากซึ่งปกติผมก็ไม่ชอบใส่เอฟเฟกต์อะไรเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็ชอบเป็นแบบธรรมดาธรรมชาติมากกว่านะครับ โอเค
Don't worry, your nightmares about this will go away, eventually.
เป็นไง ก็ฝึกเอานะครับผมฝึกเอานะก็ใครที่อยากเล่นเก่งก็ฝึกนะครับไม่ใช่ไปใช้พึ่งโปรแกรมโกงนะมันไม่ดีนะครับ ก็กว่าจะเก่งขนาดนี้ก็ผมก็ฝึกมาเยอะนะครับก็ฝึกจากหลายๆเกมนะครับ ก็ใครที่อยากเก่งก็ฝึกเอานะครับไม่ต้องโกงนะครับไม่ดีนะครับผม ก็ มีประมาณนี้เนาะ แต่ ผมอยาก cast เกมที่แบบเป็นเกมที่ ผมคิดไม่ออกเหมือนกันว่าผมจะ cast เกมอะไรนะก็ ผมกำลังนึกอยู่ว่าผมจะเอาเกมอะไรมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่
If they weren't supposed to die, they wouldn't be here.
คือ ผมเป็นแบบ entertain คนดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับก็ จะเป็นสไตล์ผมก็สไตล์มึนๆนิดนึงนะครับ ก็ขอไปด้วยถ้าแบบบางครั้งที่แบบ ฟังไม่รู้เรื่องหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เฮ้ย ก็ผมพยายามที่จะentertain ให้คนดู ดูแล้วสนุกตามอยู่นะครับแต่กำลังอันนี้อยู่ไงเป็น เป็นคน cast เกมมือใหม่ นะครับ ผมก็ยิงโชเทียบไปก่อนแล้วกัน นี่
I hope he's wearing dog tags.
ยังไม่แบบ entertain ผมก็ยิงโชเทียบไปก่อนแล้วกัน นะครับโอเค ไหนวะอยู่ไหนวะ หายไปไหนหมด ออกมาซะ นี่ไง สอง ตัว
They'll have to classify him missing in action.
โอเคโหผมชอบปืนนี้นะครับผม PPSH นะครับ เป็นปืนที่ลูกกระสุนเยอะแล้วก็ โหรู้สึกว่ามันรัวนะครับรัวแล้วก็ มันยิงง่ายอ่ะแล้วก็ดีด้วยโอ้โห เสียดายโอ้โห สาได้ปืนนี้ละโอเคได้ปืนพกคู่นะผม ต้องเจอนิ้ว macro ผมซะละ ก็ตอนนี้เมาส์ผมจะพังแล้วนะคือผมใช้นิ้ว macro แบบเยอะมากนะครับในการเล่นเกม Minecraft นะ <laughs> ก็เมาส์ผมจะพังแล้วเนี่ย ผมกดเยอะเกินนะครับ
Wow! Looks like he's gonna have a closed casket funeral.
นี่ครับ ยิงไปเรายิงไปเลยนะผมยิงหัว
Nice!
ไม่ต้องห่วงครับถึงเราจะตายเราก็เกิดใหม่ได้นะครับผมเล่นไป
Wow!
เรื่อยๆนะผมเดี๋ยว
Looks like he's gonna have a closed casket funeral.
ก็เก่งเองนะครับ
Nice!
ผมก็ไม่ได้เก่งตั้งแต่แรกนะครับเล่นแรกๆผมก็เออเหมือนกันนะ ตอน นี้ก็ยังเอออยู่
They'll have to classify him missing in action.
มั้ง แต่ก็ยิงได้อยู่อะ
They'll have to classify him missing in action.
step ก็ต้องมีนะ step การเดินนะ กระโดดอะไรประมาณนี้นะครับ เข้าหัวไปครับ
They'll have to classify him missing in action.
ก็ต้องมี step ในการเล่น สไตล์ในการเล่นของแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ของผมก็จะประมาณนี้แหละ ก็เล่นให้ดูนะครับ ก็ใครที่จะท้าหนึ่งหนึ่งผมนะผมบอกเลยว่า ผม ก็อยากหนึ่งหนึ่งนะแต่ผมเล่น ผมกลัวสู้ไม่ได้อะแต่ถ้าอยากหนึ่งหนึ่งก็ได้นะครับผม แต่ผมจะไม่แบบ เขาเรียกว่าไงแบบ <laughs> แต่ผมจะไม่ขิงหรือไม่อันนี้นะผมก็หนึ่งหนึ่งตามปกตินะประมาณนั้น นะครับก็โอ้ ปืนนี้ปืนใหม่อีก แล้ว
I hope he's wearing dog tags.
ไม่ชอบอ่ะ
Wow! Looks like he's gonna have a closed casket funeral.
ชอบนะผม สกา L
Nice!
สกาหรือนี่ ยิงนิ่งดีนะครับ ชอบอ่ะเสียงยิงแล้วก็ ลักษณะการยิงคือ ชอบมากนะครับ โอ้โห คือ ผมนี่มีข้อเสียคือผมโลกไงเวลาเจอศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับ คือผมไปดูพวกพี่ก้าวซิกันแลบพวกพี่ที่ยิงแม่นๆนะครับผมก็ ดูมาแล้วแต่ทำไม่ได้เหมือนพี่เขานะคือ พี่เขานี่แบบโอ้โหคุมปืนนิ่งกิ๊บยิงอะไรนิ่งกิ๊บนะผมโอ้โหแบบ ไอดอลผมเลยนะผมอยากยิงได้แบบนั้นบ้างนะครับก็ตอนนี้ก็ฝึกอยู่นะครับ
I hope he's wearing dog tags.
ยิงไป โห
Collateral damage, that's what losers say.
ชนะไปอีกครับผม โอ้โห ง่ายดายจัดนะครับก็ ที่ชนะได้ง่ายขนาดนี้นะผมก็ขึ้นอยู่กับการฝึกนะผมก็ฝึกมาเยอะเหมือนกัน นะครับจากเกมอื่นนะผม นะก็ใครที่กำลังฝึกอยู่ก็สู้ๆนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม